ครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ ก็วันนี้ ก็ตามที่บอกครับ ผมก็มาเก็บยาง เพราะว่ามันกรีดไม่ได้นะครับ ดูครับขนาดสายแล้วตอนนี้10 โมงนะครับ10 โมง นี่ครับหน้ายังเปียกอยู่เลยครับนี่ ก็แห้งๆดูครับ ยังเปียกทุกต้นเลยกรีดไม่ได้ ผมก็ต้องเก็บ เพราะเมื่อวานฝนตกเยอะมากครับ ตกตั้งแต่ที่ผมใส่ปุ๋ยครับ3 โมง จนถึง1 ทุ่มนะตก นี่ครับผมก็จะมาเก็บยาง วันนี้มากับน้องเนี่ยครับเสื้อส้มนู่นครับ มาช่วยให้น้องเขามาช่วยเก็บ ก็จ้างน้องเขามา เก็บสองเก้าที่มันอยู่ข้างตาหันก่อน แล้วก็ไปเริ่มปุ่น สองเก้าหันน่ะชอบลำกันแน่ ก็ เดี๋ยว วันนี้ก็จะเก็บยางไปขายดูว่าจะได้กี่ กิโลนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ราคามันก็ลงด้วยนะครับ ต้องรีบเก็บเดี๋ยวกลัวมันจะลงกว่านี้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่18 บาทนะครับ ตามที่บอกเมื่อคลิป ที่แล้วนะครับคลิปที่ใส่ปุ๋ย ดูว่าจะได้กี่กิโลได้กี่ตะกร้านะครับ เอาตะกร้าส้มมาใส่ โอเคครับเดี๋ยวเรามา เก็บยางกัน ผมไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย ลืมตลอดเลยครับ รีบนะครับ รีบเพราะว่ามันสายแล้วด้วย เพราะเมื่อเช้าผมตื่นมาก็มาใส่ปุ๋ยที่เหลือนะครับ3 กระสอบ พอใส่เสร็จก็รีบออกไปบ้าน เอา รถอีแตนมาเก็บยางต่อครับ นี่ครับ อันนี้เป็นยาง6 มีดนะครับ นี่6 มีดก็ได้ประมาณนี้ แต่บางต้นก็เต็มถ้วยเลย ผม อาจจะไม่มีช็อตเก็บยางให้เห็นนะครับ แต่ว่า อาจจะถ่ายเดี๋ยวรอไปอยู่ใกล้ๆน้องก็อาจให้น้องเขาถ่ายให้นะครับ แต่ช็อตตรงที่ควักตรงเนี้ย ผมไม่ได้เอาไอสาย เขาเรียกว่าไง ที่คล้องคอครับ ขากล้องครับมา ก็อาจจะไม่ได้เห็นช็อตตอนเก็บแรกๆนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ขอเก็บยางก่อน ครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็เก็บมาถึงจนถึงโซนสวนส้มแล้วนะครับ เหลืออีกแค่ แถวนี้ เดี๋ยวให้ดู เหลือแถวนี้ไปครับ แถวนี้ครับ เหลืออีก5 แถวครับ จนถึงสวนส้ม เหลือเข้าไปแค่ครึ่ง แถวแค่นั้นเอง เพราะว่าข้างหลังเก็บมาหมดแล้วนะครับ ก็นี่ครับ ตอนนี้ได้ไป10ผมเอามา13 15ตะกร้านะครับกะว่า15น่าจะพอดีครับ เหลืออีกตะกร้าครึ่ง พอตอนนี้น้องเขาก็เก็บโซนข้างบนลงมาหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะ ถ่ายตอนไปอยู่ที่ร้านให้ดูนะครับ แต่คงไม่ได้ถ่ายตอนช่างขายหรือว่า ตอนรับเงินนะเพราะว่าที่ร้านเขาอาจจะไม่ให้ถ่าย เพราะว่าครั้งก่อนๆนู้นผมไปขอถ่ายเขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ก็เดี๋ยว หลังจาก เก็บยางเสร็จเดี๋ยวไปถึงที่ร้านผมก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบนอกแค่นั้นนะครับ จะไม่เห็นด้านใน แล้วก็จะมาสรุปผลตอนท้ายคลิปให้ดูว่าราคาเท่าไหร่ได้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องขอเก็บยางให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมก็ ขายยางเสร็จแล้วนะครับ ก็เนี่ยก็เป็นยางผมที่เป็นก้อนเป็นก้อนนะครับเกาะกัน นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตรงลานนะ ผมก็ไม่ได้ถ่ายตอนที่ขายนะครับ เพราะผมช่วยเขายกนะครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็มาอยู่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาสรุป ว่าได้กี่กิโลนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ครับ ก็ได้ 448 กิโลนะครับ หัก ตะกร้าออก 35 กิโลนะครับ ก็ราคารับซื้ออยู่ที่ 18 บาทนะครับ แต่ยางของผมมันแข็งนะครับ ยางมัน เขาบอกว่ายางโอเค ยางแข็ง เขาก็เลยให้อีก50 ตังค์ ก็เป็น 18 บาท 50 ก็ได้เงินอยู่ 8,288 แต่ว่า เขาให้มา 8,300 เลยนะครับ ก็ร้านนี้ผมปลื้มตรงนี้มากนะครับ เพราะว่าเขาปัดให้นะ ไม่รู้ว่าร้านที่อื่นๆอาจจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะว่า แต่เท่าที่ผม ขายมาร้านนี้โอเคเลยครับ ผมก็เลยขายร้านนี้ประจำเลย แต่ของคุณผู้ชมที่อื่นๆอาจจะเป็นแบบของผมนะเขาอาจจะใจดีให้หรือแต่ว่าบางเจ้านะครับ บางเจ้าเขาจะไม่ให้เลย ก็ประมาณนี้ครับก็เก็บยาง7 มีดนะครับ7 มีดแล้วก็โดนฝนไป3 มีดนะครับที่จริงมันต้อง10 มีดก็ได้ แบบนี้ก็โอเคแล้วครับ448 กิโลกรัมนะครับ ก็ถือว่าโอเค ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเริ่มกรีดนะเพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตกแล้วนะครับ น่าจะโอเคแล้วฝนน่าจะออกแล้ว ให้ได้กรีดยางบ้างเถอะ ไม่ได้กรีดมา 3-4 วัน ก็ตกวันนี้ก็เป็นวันที่5มั้งน่าจะวันที่5แล้วครับที่ไม่ได้กรีด ก็ โอเคครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้า คุณผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ